พี่น้องสู่คู่สู่คน สวัสดีครับ มื้อนี้มาหาเห็ดเผาะครับ นี่ยายเพิ่น นี่ยาย
เบิ่งเด้ยาย
ยายเต็มกระเป๋าบ่ เบิ่ง เบิ่งยาย ขอเบิ่งนำเด้
เอ้า
ยายบอกว่าเขามาตักหน้ามื้อนี้ได้ส่ำนี้ เดี๋ยวเพิ่นหาก็ประมาณจักได้ยกมื้อละ 4-5 โลแล้ววะ
ป้า
<laughs> ยายหัวเราะ โอเค ไปเบิ่ง นี่แหละครับ ป่าก็เป็นลักษณะนี่ครับ อยู่ในนานี่แหละครับ นั่นก็เถียงนาครับผม เถียงนา อยู่ใกล้ๆ เถียงนานี่แหละ ป่าก็แบบนี้เนาะ ไป ลุย ไปหาเบิ่ง สิได้ โห สิพอได้ป่น พอได้แกงแล้วตัวนี้ครับ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูย่างให้เบิ่งครับ นี่
นี่เห็ดครับ
โอ้ย นี่ เอาขูด ขูด ขูด เอา โอ้ นี่ครับ ก็ใส่ซ้อนเนาะครับ ขูดเอา จริงๆ ก็คันคนมืออาชีพเขาหาเห็ดเขาก็ฮู้อยู่แล้วตัว นี่เห็นบ่ครับนี่ คันฝนมันตกลงมานี่นะฮะ มันสะใหม่ๆ นี่มันสิขาวจั๊วะเลยครับผม อ๋อ แต่พี่หักเลยทางนั้น คือสิหนักอยู่ทางนั้น ได้เต็มของเลยบ่ทางนั้น ใส่ของครับนี่ โลละ 500 เนาะ หากินเองครับ ขูด ขูดเจ้ เอา โอ้
เล็บเจ้
เอา อย่าไปขูดหลายเล็บนะ เอา เอา ไป
เฮ็ดเล็บมา
นำไป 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 โอ้ นี่ นี่พี่น้อง นี่สามดอก โอ้ ตัวนี้เอาไว้ นี่ โอ้ นี่ เอา ได้ป้า เจ้าคือหาเก่งเด้อ เบิ่งของนะ เบิ่ง พุ่นนะครับ พุ่น นี่
วันนี้ไม่กิน วันนี้เอาไปขายนะ
ของ โอ้ พุ่นนะครับผม อย่านึกเธอเมื่อแล้ว ตาแล้วบุดีครับ ดูสินะ นี่ นี่ หาไม่เป็นนะ มาจากกรุงเทพฯ นั่น นั่น อีดอกนึงนะ ยังขูดอยู่ นี่ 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 เอ้ย พุ่นนะ โอ้
ป้าเออ มันได้เขี่ยนะ
เออ โอ้ย เห็นเนาะ นี่ นี่ครับ อันนี้ดอกมันยังอ่อนๆ อยู่นะครับ ตรงนั้นนะ เห็นไหม นี่ เห็นไหม มันอยู่ลึกนะครับ แต่ถ้าฝนตกมันสิซะล่างไปครับ โอ้ย เหื่อแตกพักเลย ป้าเจ้าได้เกือบเต็มของเลยวะ <laughs> เต็มของน่าจะสักโลนะ
ที่ว่าโลนี่แหละ
โลกว่าบ่ เต็มของโลกว่าครับ
นี่ครับ
นี่ครับ โอ้ย
ครับ
เอาช้อนเล็กเกิน นี่คนกรุงเทพ
นี่ครับ
โอ้โห คนกรุงเทพเริ่มเก่งแล้วเว้ย ใครหาก็ได้ครับ หมาหาก็ยังได้เลยตรงนี้ หมาหาก็ได้พี่น้อง นี่คือบ่เอานี่ ดอกนั้นน่ะ โอ้โห ขาวเลยครับนี่ เอา เออ โอ้ คือแน่นอนเถอะวะ เก่งแท้ว่าสมกับมาหาเห็ดอยู่ว่ะ โอ้ สิเต็มถุงน้อยนี่ก็สิได้เกือบโลอยู่ดอก
เนี่ย ฉันก็เทใส่ด้วยกันนะ
เหรอ โอ้ย นี่ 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 โอ้ย ดอกอ่อนมันยังจั๊วเลยครับพี่น้อง เบิ่ง เออ ตัวนั้นน่ะถมไว้ ถมไว้ครับผม โอ้ย เต็มของ มีแต่ลูกใหญ่ๆ พี่น้อง
ดอกใหญ่เลย
นี่ ล้นของแล้วก็สิใส่แยงนี่ก็สิเต็มอีก มื้อนี้ 10 โลพุ้นเลยเด้อเนาะ เบิ่งถ่ายใหม่ก่อน นี่ครับผม อันนี้หอยเลื่อยครับ อันนี้ ได้สองลูก สองหน่วย นี่ อันนี้หอยหอมเนาะ ทางอื่นเนาะ มีหอยแมงแคงมาคอครับ นี่ อันนี้หอยขี้หมาบ้านผมเอิ้นเนาะ หอยเลื่อย สุดยอดครับ เฮ้ย ลุยยาย ลุย ลุย ลุย
ได้นะ น้ำมักที่หินน่ะ
เออ
กระแบกนะ โอ้ มันพามีมานั่นนี่ เออ
เบิ่งดูครับยาย เมื่อวานเจ้าได้สักโล
ไม่ได้จักโล เอามาหำ
อ๋อ เอาหลาน เอาไป ลุย
เมือเลยเว้ย
เออ เชียงวานได้หลายแล้ว เหลือเฟือแล้ว
เออ กะทิเอาไปไว้ขายให้รถเขามากะ
เออ ได้อยู่ดอก 2 โล รวมกัน 2 โลกว่าอยู่ดอกเจ้านะ เออ เชียงวานเราได้เกือบ 2 โลพอได้ข่อยว่านะ เต็มของ
ไม่รวมเลยเนาะ
ฮะ
มันก็ไม่ให้รวมแหละ
เอารวมแล้วก็แบ่งครึ่งตัว เอา นี่ครับ แห่งหาแห่งมัน ป้าเชียงวานได้ 2 โลนะ เกือบ เออ
เด้นี่กะ
ป้ามารอบนี้เต็มของแล้ว ป้าโถ เพิ่นนั่นบ่อยากให้เว้าแฮงครับ ย่านเขามาเก็บ เห็นว่ามันได้หลาย
ไปเอากระเป๋ามา
เออ เดี๋ยวเอากระเป๋ามาให้
คันมีถุงใส่ถุงป๋ามาแต่
เออ ผักกระโดนพี่น้อง เอาผักกระโดนก่อน
ได้หลายบ่ ก็ได้อยู่
อ่ะ กินน้ำแล้วก็ลุยต่อครับ อยู่ห้วยนี่น่ะหลาย หลายบ่ เห็นบ่ นั่นมันควัดลงไปเลยเห็นโลดทางห้วย นี่ นะ เก็บเอา เก็บเอา โอ้ย นั่น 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 หักอีกแล้ว นั่น เต็มเต็ม นะ นี่มันอยู่ข้างล่างนี่ล่ะ โอ้ย ใส่ถุงแฟบอย่าไปใส่ มันเหม็น ปุ่นหน้าขาวจั๊วะเลยครับผม ดอกน้อยๆ เอาไว้มื้ออื่นก็ออกแล้วซุมนี้ ตายซ้ำ <laughs> บาด ดูครับ รถแทบจะไม่อยากวิ่ง ดู นี่ เอาเลย นี่ เห็ดเต็มกระเป๋าเลย หลายคักหลายแน่ เห็ดก็ได้
ต้นไม้ต้นนี้เขามาเคลียร์ทาง
นี่ครับผมได้มาแล้วก็เกือบถุงนี่ก็ประมาณโลกว่านี่แหละครับผม กินไปทั้งแกงทั้งหยัง โอ้ ชั่งให้เบิ่งครับ หลังจากไปหามาเนาะครับผม เดี๋ยวมีซิ่งพร้อมแน่นอนขนาด นี่ครับ ได้เท่าใด โล 4
โล 4
โล 3 นี่ได้โล 3 ครับ หลังจากเฮาทอดเฮากินแล้วเนาะ โอเคครับ นั่นขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม